สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา
สนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ทางช่อง YouTube และกลุ่มและเพจนะคะ สหวิทยาโหรา ยิปซีโอสิริกร ชมรมนะ ชมรมใช่
สหวิทยา
อ่ะ
เมื่อวานยิปซี
ผิดกดผิดเลย
นี้มาสห
กดผิดเลยกดผิดเลยกดผิดเลย สหใช่ไหม ยิปซีโอหรืออะไร
สห
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
้ วชื่อเล่นคำ นะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อืม
ถามเรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะ อย่าถาม2พยางค์นะคะการงานอย่างนี้นะคะอย่าถาม2พยางค์การเงินอย่างนี้นะคะ ให้ถามเฉพาะเจาะจงเลยนะคะเป็นข้อๆเลยนะคะว่าการเงินคุณมีปัญหาอะไรการงานคุณมีปัญหาอะไรนะคะ1ข้อเท่านั้นค่ะตอบด้วยไพ่1ใบเท่านั้นนะคะ เย่ได้ไพ่เดอะซันด้วย วันนี้มีความสุขนะคะได้ใส่สร้อยใหม่ ได้ใส่สร้อยใหม่ โอ้โหสั่งไปตั้งหลายวันกว่าจะได้นึกว่าจะโดนโกงซะแล้วนะคะ ซื้อออนไลน์ เดี๋ยวก่อนนะ วันที่23ใช่ไหมที่ไป วันอาทิตย์อะ วันอาทิตย์อะ
อืม อืม
โอ้เหลือตั้งอีกหลายวันเนี่ย
วันศุกร์หน้าไปก่อนก็ยังได้เลยวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย
ไม่ได้
อืม แล้วไปวันอาทิตย์ก็ได้เลื่อนมาวันอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี่ก็ยังได้เลย ถ้าจะเลื่อนนะ ให้เข้ามาเร็วเร็วเร็วกว่าวันก็มาก่อนได้
เพราะวันศุกร์มีกายภาพบำบัด
ก็มันไปวันอาทิตย์เนี่ย ก็ไปได้ในวันอาทิตย์เข้าไปได้ไงหมอก็มาโทรไปถามไงหมอก็มา
ต้องโทรถามก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าหมอจะลาหรือเปล่า
ก็ถามเขาก่อนนะโทรไป ลองถามตารางเขาดูเขาก็เลยเขารู้เองอ่ะ เอาเข้ามากันนะเข้ามากัน
คืออย่างหนึ่งคือติ่งที่คอโอ้เริ่มจะเจ็บแล้วไง
เออรู้ละเนี่ยก็วันอาทิตย์เนี่ยแหละเดี๋ยวเรา
เพราะว่าตอนแรกก็ปล่อยไปว่าคงไม่เป็นไรหรอกแต่วันนี้มันเริ่มเจ็บแล้วเราเริ่มแดง
อืม
คือตอนแรกโอ้ก็ปล่อยไปไม่ได้ทรมานอะไรก็ปล่อยไป
อืม
ตามยถากรรมแต่ทีนี้ หมอบอกว่าจี้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่จี้มาตลอดเลยว่า
ก็เดี๋ยวเอานะเอาเถอะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ว่ากัน นะวันอาทิตย์นี้ไปว่า
มันไม่ได้เยอะด้วยไงมันไม่ได้เป็นเยอะ
มันลามได้เม็ดเห็นเม็ดแค่นี้มันลามได้หมดอะต้องอันตราย
อะไรก็ไม่รู้เนาะ จะต้องเสียเงินอีกละ คุณลักกี้สาวันนี้จะได้เงินไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะ ยังไม่เห็นตัวเงินเลย
คือแต่เห็นว่าคุณทำงานหนักมากอะถึงจะได้เงินหรืออะไรประมาณเนี้ยทำงานหนักมากค่ะ แชร์แล้วนะ27 การเงินค้าขายในช่วงต่อจากนี้
3 วันนะ
จะเป็นยังไงบ้างคะ เราดู3 วัน
ดูแค่ราย3 วัน
3 วันนี้คุณจะเป็นยังไง
50-50 กำกึ่งอ่ะ ได้ไม่ตามที่คาด
ได้ด้วยความยุติธรรมไพ่เป็นไพ่เทพีแห่งความยุติธรรม ได้มาจากความสุจริตอะ ค้าขายโดยสุจริตอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่าได้ไหม มันก็
ได้ในระดับของในส่วนที่มันควรได้
ใช่ ได้อย่างถูกต้องนะคะ พิงค์คนที่ชอบ เดี๋ยวก่อนนะสถานะอะไรคะ รู้สึกยังไงกับเราคะ คนที่ชอบรู้สึกยังไงกับเราคะ
คือ
คนที่เราชอบใช่ไหม
คุณไปชอบเขาใช่ไหมเอาแค่นี้แหละอ่ะ
หรือยังไงสถานะไหนคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้หรือดักเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเป็นเด็กรับรองเด็กเสีย คุณต้องบอกสถานะเพราะทุกวันเนี่ยเด็กเสียมาดูกับเราก็เยอะ เด็กรับรองก็มาดูกับเราก็เยอะ
คนที่ชอบเนี่ยบางทีก็มีคนคุยก็มีนะ ยังไม่ได้เจอกันแต่คุยเฉยๆอะไรเงี้ย ก็มีแบบนั้นเหมือนกัน
คือมันต้องบอกสถานะไม่บอกเราก็ไม่มาตอบดูไม่ตอบไม่ได้
แล้วเป็นคนที่ชอบเนี่ยเป็นแบบเป็นเพื่อนเก่ากันมาเป็นแฟนเก่า ไม่ใช่นี่ เขาก็ยังน่าจะไม่ได้เป็นแฟนกัน ทีเนี้ยบอกมาแค่คนที่ชอบรู้สึกยังไงกับเราคะ คือเราก็ตอบได้นะ แต่ว่า จะ
มันไม่รู้สถานะก็จบแค่นั้นแหละไม่ตอบนะ
คือจะใช่ค่ะ โสดแอบชอบเขาค่ะ
คือคุณแอบชอบเอาแค่นี้แหละอะ
มา อ่ะ โอ
เขายังไม่รู้เรื่องเลยพูดจริงเขาไม่รู้เรื่อง
้ ถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าเราชอบเขาเนี่ย เขาก็ยังไม่ชอบเราอะนะ
เขาไม่รู้เรื่อง
ไพ่ขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะ
ใครบอกส
3 วันนี้
ถานะไม่มี
คุณเล็กมีผู้แชร์แล้วนะคะ 41 วันนี้เกิดอุบัติเหตุรถชน ถ้าอยากบอกอะไรครับ ไม่ถามเหรอคะ
ดูแค่ว่าดีหรือร้ายแค่นั้นแหละอะ
จะได้เงินจากผู้หญิง
คือถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนแปลว่าจะได้ลาภมั้งเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ย
คุณภัทระนะคะ26แชร์แล้วนะคะ ทำงานราชการหรืองานบริษัทดีคะอันนี้ต้องเปิด3เปิด2เอ๊ะหรือ6ใบ
ใบเดียวพอแล้วนะ
ใบเดียวเอาลองดู
ดูว่าไพ่เอาไงมันบริษัทนะไพ่มันว่า ต้องไปเริ่มหางานบริษัทก่อนราชการจะคิดว่าจะไปทำได้ไหมล่ะ มันได้ราชการเนี่ยถ้าจะทำต้องทำเริ่มตอนหนุ่มตอนสาวเลยแต่ถ้าไปเริ่มอายุมากๆเขาก็ไม่รับอีกอ่ะเอาว่าตามจริงนะราชการรับตอนหนุ่มๆสาวๆเนี่ย26
อายุ 26
27 28จนถึง30ไม่เกิน35ไปสมัครราชการได้แต่ถ้าเลยไปแล้วมันสมัครยาก
เอาดวงเพราะว่า The Fool
อืม
เหมือนคุณยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะปักหลักอะไรทั้งคู่เลยอะ ถ้า The Fool นะ
มันเป็นไพ่จิตใจยังไม่แน่นอนเลย
มันยังเป็นไพ่ที่ว่ายัง ฮะ ขอบคุณมากครับนะคะคุณเล็กนะคะ
อืม ก็ยัง ไม่
The Fool มันเป็นไพ่ที่ยังแบบอะไรอาจารย์ท็อป
ได้เริ่มอะไรเลยนะยังไม่ได้เริ่มเลย
มันได้เริ่มลงหลักปักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันอะแบบเหมือนว่างงานอยู่อะค่ะ
สำคัญสุดอ่ะถ้าผมบอกให้นะ ถ้าอายุยังไม่ถึง30อ่ะ
อืม
ทำเอกชนก่อนทำไมบอกให้ทำเอกชนก่อนเพราะอะไรหาประสบการณ์แต่พอคุณอายุสัก30ไม่เกิน35นะ ไปทำราชการเพราะอะไรเช้าชามเย็นชามไม่ต้องรีบร้อนอะไร เนี่ยมันมีแค่เนี้ยชีวิตคนนะ
Slow life
คือชีวิตมันมีแค่นี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้เลยนะ
ก็ อาจารย์โอ้ก็ไม่รู้เนาะ คือตอนสมัยทำงานเนี่ยมันก็มีทั้งงานที่ไปสมัครเองแล้วก็งานที่เป็นเส้นสายเข้าไป
อืม อืม
พอได้ทำแล้วก็ มันก็ต้องออกมาเป็นหมอดูดวงมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ได้เป็นหมอดูเป็นอาชีพที่แบบทำมาได้นานที่สุดเลยด้วย ขนาดอาจารย์โอ้ได้ทำการไฟฟ้านครหลวงมานะ
อืม
บริษัทยำยำเขาไปทำมานะคะ
อืม
ดีๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำต่อ มันมีเหตุนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวดูกี่นาทีนะ
อ่ะ มา11ละครึ่งละ
เราจะไปแล้วนะใครมีใครจะถามอะไรเพิ่มอีกไหม
จะมีใครถามอีกไหมคะถ้าไม่มีเราจะได้ออกนะบอกมาว่าจะถามไหม
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีแจกใบเกียรติบัตรนะคะขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราและของแถมทั้งคู่นะคะ และอาจารย์ท็อป
เอาเนี่ยแหละอันเดียวพอละ นะถ้าจะดูเขาไงเขาติดต่อนะเอาละไปแล้วครับหมดเวลาละ